สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องหลงทั่วไทยครับ วันนี้เราจะมารีวิว ลุ้นเนื้อ เหรียญเสมาร้อยปีของหลวงพ่อพัฒน์ที่กำลังกระแสกำลังดังกำลังแรงนะตอนนี้นะผม ก็อันนี้เพิ่งได้มานะผมจองไว้นานแล้ว แต่เพิ่งเพิ่งได้ส่ง เขาเพิ่งส่งมาแล้วก็เพิ่งได้รับมาในวันนี้นะครับผม อ่า ก็ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นเนื้อแล้วก็รีวิวเหรียญให้ได้ชมกันนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรบ้าง แล้วก็มีลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนบ้างนะผมเป็นรายการลุ้นเนื้อนะผมรายการลุ้นเนื้อ ซึ่งรายการลุ้นเนื้อที่ผมได้มาเนี่ยครับ ก็จะ เอ่อมีทั้งหมดสามลุ้นนะผมแต่ก่อนที่เราจะ มาลุ้นเนื้อกันเราไปฟังวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญเหรียญรุ่นนี้กันดีกว่าครับผม เหรียญรุ่นนี้คือเหรียญกอง เป็นเหรียญพระป่านั่นเองคือเหรียญกองเสมาพระป่าสามัคคีร้อยปี บารมีบุญยะปุญญกาโมนะผมก็คือ เป็นเหรียญเสมาร้อยปีของหลวงพ่อพัฒน์นะผมวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้เพื่อนำรายได้นะผมร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมเมตตาอุปถัมภ์นะผม เพื่ออ่าและเพื่อหารายได้ ร่วมสมทบทุนสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำนะผมของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนั่นเอง อ่าซึ่ง จะมีผู้จัดสร้างก็คือประธานฝ่ายสงฆ์เนี่ยก็คือพระ ราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์นั่นเอง แล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสก็คือด็อกเตอร์เสมองิ้วงาม อ่าก็คือคุณป๋องสุพรรณนะครับผมอ่าเป็นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับผม ซึ่ง วัตถุมงคล รุ่นนี้นะผมสร้างมาเป็นที่ระลึกแจกจ่ายให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญในการ ร่วมทำบุญในการจัดสร้างนะผมแล้วก็สมทบทุนในการสร้าง ศาลาไม่ใช่ศาลาดิมหาเจดีย์กลางน้ำนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะผมก็รายการจัดสร้างก็มีหลากหลายรายการนะผมซึ่ง ที่ผมได้มาคือเป็นรายการลุ้นเนื้อนะผมลุ้นเนื้อซึ่ง ยังไม่รู้ด้วยว่ามีเนื้ออะไรบ้างซึ่งใบรายการก็ยังไม่มีนะผมไม่มีไม่มีรายการที่เป็นใบรายการลุ้นเนื้อนะผมที่ที่มีก็เป็นรายการที่เป็นรายการจองนะผมรายการจองแต่ลุ้นเนื้อเนี่ยผมไม่มี นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันว่าจะได้เนื้ออะไรแต่ จะตอบได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะผมเดี๋ยวสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมสำหรับช่องหลงทั่วไทยครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะของกล่องของซีลกันก่อนนะครับผมก็ลักษณะของกล่องจะเป็นแบบนี้นะผมด้านหน้าเป็นกล่องใสนะผมด้านล่างเป็นกล่องสีไข่ สีทึบนะผมสีไข่แล้วก็มี การซีลถุงเป็น พี เอส จี เอ นะผมนี่ พี เอส จี เอ สกรีนไว้นะครับผมอ่าซีลทั้งหมดนะผมเหมือนกันนี่ โอเค ก็ลักษณะด้านหน้าของกล่องก็เป็นลายกระหนกลายไทยนะผมล้อมรอบทั้งสี่มุมล้อมรอบเชื่อมติดกันนะผมแล้วก็ ด้านในเหรียญจะเขียนว่าด้านในกล่องตรงกลางจะเขียนว่า เสมาเหรียญเสมาร้อยปีเป็นเลขไทยอักษรไทยนะผมแล้วก็จะมีด้านบนเนี่ยจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะผมนี่ อ่า เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ด้านล่างจะเขียนว่าพระราชมงคลวัฒระ วชราจารย์นะผมหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะผมจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ อ่าลักษณะของกล่องด้านบนเป็นกล่องใสนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยเพื่อไม่เป็นเสียนาฬิกาเสียเวลา ลุ้นกันเลยนะครับผมว่าเป็นเนื้ออะไร ปึ๊บ เฮ้ยแกะยังไงอะอ๋อแกะฝั่งนี้นึกว่าแกะด้าน เกือบไปแล้วเกือบกล่องพัง ปึ๊บ ก็เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นชั้นกำมะหยี่สีแดงนะผมกันกระแทกหนึ่งชั้นนะผมแล้วก็เปิดออกมา ปึ๊บนะมีรองอีกชั้นหนึ่งครับกันกระแทกเป็นแผ่นฟองน้ำนะผมฟองน้ำ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญรอง ปึ๊บเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเป็นเหรียญเนื้ออะไรครับ หืม เอสีอะไรนะ เอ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 ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผม เอ๊ะเหมือนจะมีลายนะครับเหมือนจะมีลายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็มีแผ่นกรองน้ำ รองอยู่ชั้นนี้นะครับผมแล้วก็ชั้นล่างไม่มีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นเนื้ออะไรนะผมเป็นเนื้ออะไร นี่ด้านหน้านะผมด้านหน้าเป็นแบบนี้นะผม ทองแดงนะครับน่าจะเป็นทองแดงรมดำหรือเปล่า ปึ๊บ อ่ะทองแดงนะผมทองแดง เป็นทองแดงนะผมรมดำน่าจะเป็นทองแดงรมดำนะครับสีอย่างนี้ อ่าทองแดงนะผมนี่ดอเด็กต่อโคดดอเด็กนะครับผมดองดอเด็กตัวเดียว อ่าแล้วเป็นเนื้อทองแดงนะผมเนื้อทองแดง เป็นหลังยันนะผมหลังยันไม่ใช่หลังพัดยศนะครับผมนี่ ต่อโค้ดหมายเลขนะครับ สามศูนย์ สี่ หนึ่งนะผมสามศูนย์สี่หนึ่ง นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นี่ ดูรอยต่อโค้ดลึกมากผมนูนถึงด้านหน้าเลย เดี๋ยวมาส่องให้ดูกันชัดๆ นี่นะครับ นี่เป็น หน้าเหรียญนะครับผมองค์เหรียญ นี่ตรงห่วงนะครับ ลายกนกลายไทยรอบเหรียญนะครับ จุดไข่ปลารอบเหรียญ นี่ครับ อ่า องค์หลวงพ่อนะครับผม นี่ ใบหน้า ดวงตานะครับ เส้นผม จีวรสังคตินะครับ คมชัดนะครับผม คมชัด นิ้วมีเล็บทั้งหมดนะครับผม นี่จะเห็นเล็บ เล็บที่นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ นิ้วโป้ นี่จะเห็นเล็บหมดนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะผม ด้านหน้า มาดูด้านหลังนะครับ ตรงห่วง ไม่ค่อยชัด ไม่ชัดเลย ขออภัย อ่า นี่ครับตรงห่วง นี่นะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ รอยปัด จะเป็นรอยปัดเหมือนริ้วๆ เหมือนเสมาแปดรอบเลย ตรงขอบเหรียญ บางจุดเท่านั้น นี่ครับ ตอกโค้ดนะครับผม โค้ดดอเด็ก โค้ดดอเด็กนะครับ นี่ร้อยหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผม เป็นอันนี้เป็นหลังยันนะครับ หลังยัน สามศูนย์ สี่หรือแปด มองไม่ค่อยชัด สามศูนย์สี่หนึ่งนะครับ สามศูนย์สี่หนึ่ง นี่ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ นี่ทองแดงลมดำ นี่นะครับ โอเคนะครับผม เหรียญแรกนะผมเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เหรียญแรก เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สองกันนะครับ จะได้เหรียญเนื้อวนๆไหมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่เหรียญที่สองครับผม แกะซีลเหมือนกัน ลักษณะซีลเหมือนกันครับ ปึ๊บ หรือแกะแค่สองเหรียญดี เหรียญนึงเก็บไว้ เปิดออกมาครับ ปึ๊บ ครับ โอ้โห สีเหรียญเหมือนกันเลย ทองแดงเหมือนกัน ฟึบ อ๋อ นี่ทองแดงมันปูครับผม อ่า เหรียญที่สองเป็นทองแดงมันปูนะครับผม เป็นลุงเลย โอ้ หลังพัด หลังพัด หลังเป็นหลัง หลังพัดยศด้วย หลังพัดสมณศักดิ์นะครับผม นี่ อันนี้เป็นทองแดงมันปูนะครับผม ดูนะครับ จะออกสีลุงๆนะครับ อ่า บางคนเรียกทองแดงลุงนะครับผม นี่ก็จะเป็นทองแดงมันปูนะครับ จะออกสีลุ้งๆเลยเห็นไหมฮะ นี่ ด้านหลังนะครับ เป็นรูปพัดนะผมพัด นี่ต่อโค้ดดอเด็ก นะผมดอเด็กด้านขวานะผม อ่าเป็นทองแดงมันปูนะครับผมเดี๋ยวดูลักษณะด้านหน้ากันก่อน ไม่ค่อยชัดเลย นี่นะครับผมนี่ดูความมันของของของเหรียญครับ เป็นลุ้งเลยนะครับผม นี่ นี่นะครับ พื้นเป็นแอ่งกระทะด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับด้านหน้า นะครับ นี่มาดูด้านหลังครับ อ่านี่เป็นเป็นอ่าหลังพัดยศนะครับผมพัดยศ ก็ได้ทองแดงลมดำเป็นหลังยันกับทองแดงมันปูเป็นหลังพัดยศนะครับผมอีกเหรียญนึงเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับผมจะได้ทองแดงอีกหรือเปล่านะครับ หมายเลขโค้ดนะผมหมายเลขโค้ด หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะผมหนึ่งสี่ศูนย์แปด อ่านี่นะครับอยู่ในหลักสี่หลักเหมือนกันต่อโค้ดดอเด็กนะครับผมต่อโค้ดดอเด็ก นี่ ที่ระลึก เลื่อนสมณศักดิ์ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม อ่าเจ็ดพุธ เฮ้ย ทำไมเป็นพฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นสองเป็นพฤษภาคมนะผมไม่ใช่พฤศจิกายนนะครับ เป็นพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับผมวันที่เจ็ดนี่โอเคนะครับผมเหรียญที่สองเป็นทองแดง มันปูนะผมทองแดงมันปู อ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญที่สามครับ มาลุ้นกัน ว่าเหรียญที่สามจะเป็นอะไร น้ำหนัก ของกล่องนี้เท่ากันเลยครับน่าจะ น่าจะ ทองแดงเหมือนกันแน่เลย มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นทองแดงอะไร แต่ดูแล้วน่าจะเป็นทองแดงเหมือนกันนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงแน่เลยครับ นั่นไง ฟึบ สวยวิ่งเลยครับ ออกทองทองนะครับผมอันนี้ ดูกันเนื้ออะไร ออกด้วย ลักษณะซีลนี้จะแตกหมดทุกซีลเลย ซีล โอเคนะครับนี่นี่เหรียญนี้จะเป็นโอ้โหออกสีทองลุงนะครับผมทองลุงลุง นี่นะครับ อ่าตกตอกโค้ดลอลิงนะผมลอลิงลอลิงนี่คืออะไรอ่ะ เนื้ออะไรอะครับนอนลอลิง ไม่แน่ใจนะผมลอลิงไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับลอลิง ถ้าผู้รู้มีใบ มีใบจองนะผม แนะนำหน่อยนะครับผมว่าเป็นเนื้ออะไร ตอกโค้ดลอลิงนะครับตอกโค้ดลอลิง นี่อะไรวะ นวลไม่ใช่สตะไม่ใช่ ทองเหลืองเหรอ หรือทองเหลืองครับลอลิง เนื้อทองเหลือง หลัง เป็นหลังยันนะผมหลังยัน เป็นหลังยันนะครับ ได้เป็นหลังยันสองเหรียญนะครับผมแล้วก็ทองแดงสองเหรียญแล้วก็ทองเหลืองหนึ่งเหรียญนะครับทองเหลือง ทองเหลืองนี่จะเป็นออกแนวลุ้งลุ้งสลับเหลืองนะครับผมนี่ มาดูด้านหน้ากัน ปึ๊บ สะท้อน เงาจริงๆครับผมอันนี้ ดูนะครับ ทองเหลืองก็สวยนะครับสวยเฮ้ยเหรียญนี้ก็สวย ดูดูความเงาดิ ดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นหลังยันเหมือนกันนะครับผม เออแต่เหรียญนี้ไม่มีรอยตะไบนะผมแต่เป็นรอย รอยปิ้นของเนื้อเหรียญนะครับ นี่ฮะขอบเหรียญจะมีการปิ้นอย่างนี้ เนื้อปิ้นนะครับ จากการ ตัดขอบเหรียญนะครับผม โค้ดนะครับผมเรียกโค้ดหนึ่งสามสองเจ็ดนะครับหนึ่งสามสองเจ็ด เอออันนี้ตอกพศ วันที่เป็นวันที่สิบสองพฤษภาคมนะผม สองห้าสี่หก ไม่ใช่สองห้าหกสี่ นี่นะครับผม เขียนว่า นี่นะครับ เห็นไหม ด้านในจะเขียนที่ระลึก ที่ระลึก ครบรอบ ร้อยปีนะครับผม นี่เขียนด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับผมทั้งสองเหรียญอ่าเหรียญ อ่าพัดยศกับตัว ยันนะผมจะเขียนไม่เหมือนกันนะผมนี่ พ่อพัดปุญญกาโมนะผม อ่านี่สองเหรียญนะครับอุ้ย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  อ่าสามเหรียญนะครับผมก็ได้เป็นเนื้อทองแดงลมดำหนึ่งเหรียญนะครับผมเนื้อทองแดงมันปูหนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อทองเหลืองหนึ่งเหรียญนะครับผมก็ สามเหรียญสามรุ่นนะผมก็ลักษณะของเหรียญรุ่นเสมา ร้อยปีนะผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนเสมา เป็นเหรียญเสมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ มีสองพิมพ์นะผมสองพิมพ์สองพิมพ์คือ ด้านหน้ากับด้านอ่ะด้านหลังนะครับผมสองพิมพ์จะต่างกันอยู่ที่ด้านหลังนะผม ด้านหลังจะมีสองพิมพ์คือหลังยัน กับหลังพัดยศนะผมหลังยันกับหลังพัดยศนี่ แบบนี้นะครับผม อ่า ก็ส่วนเนื้อรายการเนื้อนะผมก็มีให้ ให้เลือกหลายหลายเนื้อนะผมมีหลายเนื้อแล้วก็ เนื้อเด่นๆก็จะเป็นเนื้อทองเนื้อเนื้อทองคำเนื้อ เนื้อเงินนะผมเนื้อเงินลงยาเนื้อเงินปะฉลุนะผมเนื้อเงินหน้ากากนะครับผมแล้วก็เป็นพวก เนื้อ สาม เค อะไรเงี้ยครับ โอเคก็ส่วนที่ผม เช่าบูชามาสามรุ่นนะผมก็จะเป็นสามเนื้อนี้นะผมเป็นเนื้อล่างๆสามเนื้อนะผมไม่ซีเรียสครับผมเก็บอย่างเดียวครับ โอเคก็สำหรับใครที่กำลังเล่นหานะผมเก็บเช่าบูชาสะสม เหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะผมก็ศึกษาข้อมูลนะผม อ่าเพราะว่าตอนนี้ อ่าเขาเรียกอะไร โจรโจรเยอะนะครับผมโจรเยอะ อาจจะส่งของแท้บ้างของเก๊บ้าง หรือก็มีมิจฉาชีพนะผมหลอกบ้างนะผมว่ามีพระแต่เวลาเราโอนตังไปแล้วก็ ไม่ได้พระมาก็มีนะผมศึกษา ดีๆนะผมถ้าเช่าบูชาที่เป็นออนไลน์นะครับผมถ้าจะให้ดีก็ไปที่วัดนะผมจะได้กราบหลวงพ่อด้วยนะครับผมแล้วก็เช่าบูชาที่วัดก็จะได้ร่วมทำบุญเงินถึงหลวงพ่อแน่ๆนะผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครที่เข้ามาดูแล้ว ชอบนะผมก็คอมเมนต์กดไลค์ ให้หน่อยนะผมแล้วก็ใครที่ดูแล้วไม่ชอบหรืออยากให้ปรับปรุงเรื่องใดก็คอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะผม ก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ไม่เคยกดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องทั่วไทยสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะผมก็ เดี๋ยวไว้รายการที่เป็นรายการ จองเนื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ในช่องให้ด้วยนะผมส่วนใบรายการลุ้นเนี่ยผมต้องต้องหาอีกทีว่าตรงไหนมีนะผมเดี๋ยวจะหาหาแล้วมาลงให้ด้วยก็สำหรับใครที่มาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยครับสวัสดีครับ